ล่าสุดนะครับมีรายงานว่า barcelona บอกให้แฟรงกี้ เดอ ยองลดค่าเหนื่อยลงหากต้องการที่จะอยู่ที่คัมป์นูต่อไป หลังจากที่บาร์ซ่าและแมนยูนะครับได้ตกลงค่าตัวเริ่มต้นของมิดฟิลด์รายนี้ไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์และอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ในภายหลัง เดอยองในวัย ยี่สิบห้า ปี ตกเป็นเป้าหมายหลักของยูไนเต็ดมาสักพักใหญ่แล้วและมีรายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จอห์นเมอร์ทัฟและริชาร์ดอาโนได้เดินทางไปที่ barcelona เพื่อพบกับบรรดาผู้มีอำนาจในการตัดสินใจของบาร์ซ่าอย่าง จอร์ดี้คัป มาเตอู อาราเมนี และลาฟาโยเต้ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อบรรลุข้อตกลงเรื่องราคา โดยที่ทางมุนโดดิปอร์ติโวสื่อของประเทศสเปนบอกว่าคัปและอาราเมนีรวมถึงซาบี้ได้นั่งคุยกับเดยองในระหว่างการฝึกซ้อมเพื่ออธิบายสถานการณ์ของเรื่องนี้ พวกเขาบอกเดยองว่าหากเขาต้องการที่จะอยู่กับ barcelona ต่อไป เขาจะต้องถูกลดค่าเหนื่อยลง ห้า ล้านปอนด์ต่อปี และทางมุนโดชี้ว่าเดยองไม่พอใจกับวิธีที่สโมสรจัดการกับสถานการณ์ของเขาแบบนี้ และเดยองยังบอกอีกว่าการขายเขามันเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจล้วนๆ ซึ่งการขายเดยองด้วยค่าตัวที่ได้ตกลงกันไว้ของทั้งสโมสร จะช่วยบรรเทาสถานการณ์ทางการเงินของ barcelona ได้อย่างมาก ทั้งในเรื่องของการอัดฉีดเงินสด และยังช่วยลดค่าแรงของนักเตะลงอีกด้วย ถึงแม้ว่าเชลซีจะตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเดยอง และทางสิงห์บลูเองก็ได้ใช้เรื่องการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้ามาเป็นตัวเลือกให้นักเตะสนใจย้ายไปร่วมทีมด้วยนั้น แต่ในที่สุดยูไนเต็ดกับบาร์ซ่าก็ได้ตกลงค่าธรรมเนียมกันได้แล้วหลังจากที่ยืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์ จนตอนนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเดยองแล้วว่าจะตัดสินใจยังไงกับอนาคตของเขา จะยอมลดค่าเหนื่อยลงเพื่ออยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปตามที่ใจต้องการหรือจะไม่ยอมแล้วต้องย้ายไปร่วมทีมกับ manchesterunited ที่เจ้าตัวไม่ค่อยอยากจะย้ายไปเท่าไหร่นัก มันคงเป็นเรื่องที่หนักใจสำหรับนักเตะไม่ใช่น้อย เมื่อใจอยู่ที่นี่แต่ทีมไม่พร้อมที่จะรับเขาไว้ แถมยังบีบให้เขาเลือกแบบนี้อีก มันก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับ ที่เดยองต้องรู้สึกว่าตัวเองเหมือนโดนผลักไสไล่ส่ง ทั้งๆที่ใจก็ไม่ได้อยากจะย้ายไปไหนเลย การที่สโมสรทำแบบนี้เหมือนเป็นการผลักภาระไปให้นักเตะใช้จุดที่เขาอยากอยู่ต่อมากดดันเพื่อลดค่าเหนื่อยมันอาจจะดูไม่แฟร์สำหรับนักเตะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้ามองในมุมของสโมสรการทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่มีแต่ได้กับได้ มันก็ถือว่าไม่ผิดอะไรหรอกครับ ดังนั้นแล้วหากแฟรงกี้เดยองมีใจให้สโมสรจริงๆ เขาก็คงจะยอมลดค่าเหนื่อยลง และการอยู่กับบาร์เซโลนาต่อจะสามารถการันตีได้ว่าเขาจะได้เล่นเวทีใหญ่อย่าง ยู ซี แอล แน่นอน ต่างกับทางแมนยูที่ตอนนี้ทีมกำลัง reboot ใหม่ กำลังสร้างแนวทางใหม่ของตัวเอง ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแต่จะไม่สามารถการันตีความสำเร็จได้แน่นอน ถ้าการทำทีมของกุนซือคนใหม่เป็นไปในแนวทางที่ดี ก็ถือว่าเป็นผลดี แต่ถ้ามันออกมาไม่ดี มูลค่าของนักเตะเองก็คงจะลดลงจากตอนนี้ไม่ใช่น้อย ก็คงต้องให้เขาตัดสินใจแล้วล่ะครับว่าจะเลือกทางไหน และเรามองว่าดีลที่ยืดเยื้อนี้มันก็คงจะจบลงแล้วล่ะครับ